We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะผมเป็น sport fastback มาแนะนำท่านผู้ชมทุกท่านนะเป็นรถยนต์ที่ต้องบอกเลยว่าสวยงามดีไซน์นี่ดูเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะผมวันนี้เราอยู่กับ Mazda 3 นะครับผมคันนี้เป็น Mazda 3 Skyactiv G 2.0 รุ่น SP Fastback นะครับผมเป็น Mazda 3 แบบ 5 ประตูนะครับดีไซน์ดูสปอร์ตมากๆนะผมคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดเนาะตอนออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 1,198,000 บาทนะครับแต่ณตอนนี้นะผมคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับอายุใช้งานแค่ 3 ปีเท่านั้น ราคาเขาเพียงแค่ 749,000 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดที่กำลังมองหา Mazda 3 โฉมใหม่นะครับดีไซน์สวยๆ แบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังเป็นคันแรกครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมและเพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูรายละเอียดของคันนี้กันเลยนะครับคันนี้อย่างที่บอกไปเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับรหัสรุ่นคือ SP นะครับเป็นรุ่น 5 ประตู Fastback นะครับผมปี 2019 จดทะเบียนในปี 2020 นะครับเลขไมล์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 100,000 กิโลนะครับผม 100,000 หลักพันกิโลนะครับในส่วนของราคาได้แจ้งไปแล้ว 749,000 บาทนะผมต่างจากป้ายแดงก็ค่อนข้างเยอะเลยนะผมป้ายแดงถ้าตีกลมๆก็1.2 ล้านตอนนี้เหลือแค่ 750,000 เท่านั้นเองเรามาดูนะผมภายนอกเป็นอย่างไรนะดีไซน์นะครับผมด้านหน้าของเขาก็เน้นความเรียบหรูนะครับตามสไตล์โคโดดีไซน์นะครับผมด้านหน้าอัดเทคโนโลยีมานะผมในรุ่นท็อปนะมีในส่วนของเรดาร์ด้านหน้านะครับมีเรดาร์ด้านหน้าแน่นอนว่าต้องมี Adaptive Cruise Control นะครับผมมีตัวจับเลนแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนเบี่ยงออกนอกเลนต่างๆมีให้ครบหมดนะครับผมในเรื่องของความปลอดภัย i Active Sense นะครับและที่สำคัญมีกล้องรอบคันนะครับคันนี้มาพร้อมกล้อง 360 องศา มีกล้องรอบคันนะครับและที่สำคัญมีระบบช่วยเบรกนะครับผมเมื่อเราถอยหลังเข้าซองนะผมปกติแล้วเนี่ยมันจะมีแค่แจ้งเตือนมุมอับใช่ไหมแต่ใน Mazda 3 รุ่น SP เนี่ยเขามีระบบเบรกให้อัตโนมัติด้วยมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยตรงนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยกับผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับผมในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมีให้รอบคันเลยนะครับในส่วนของระบบไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะผมเปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงอัตโนมัตินะครับก็ไฟหน้ามาแบบเต็มระบบเลยเป็นแบบ LED นะครับผมในเรื่องของสีนะผมคันนี้เนี่ยรถอายุ 3 ปีนะผมแน่นอนว่าเรื่องสีต้องมีการเก็บงานด้านหน้านี้ก็จะมีในส่วนของริ้วรอยสะเก็ดหินนะครับผมก็มีสะเก็ดหินมีรอยสีกระเทาะออกนะครับส่วนด้านหน้าตรงนี้นะผมเจ้าของเดิมติดฟิล์มกันรอยมานะครับผมแต่ติดมาไม่ ได้ทั้งหมดทั้งหน้านะแค่ตรงส่วนด้านบนตรงนี้ที่เป็นฟิล์มกันรอยแล้วก็โคมไฟด้านหน้าเท่านั้นนะครับผมในเรื่องของสีเนี่ยทาง54นิวัฒน์เราจัดการเก็บรายละเอียด cleaning ให้หมดนะผมเรื่องของริ้วรอยต่างๆนานา clean ให้หมดนะครับผมรับรองว่านิ่งแน่นอนนะครับไม่ต่างจากรถป้ายแดงเลยนะมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างนี่สวมใส่ล้อแม็กขนาด19นิ้วนะครับผม ล้อแม็กขนาด19สีเทาๆแบบนี้นะผมก็ดูสปอร์ตในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าต้องการที่มันจะดูซิ่งกว่านี้น่าจะเป็นปัดหน้าเงาเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมยางนะครับยางเนี่ยของโยโกฮาม่านะผมปี 2021 นะครับผมแต่ผมต้องบอกเลยว่าคันนี้นะฮะเจ้าของเดิมน่าจะขับไปเบียดขอบฟุตบาทนะครับผมยางปี 2021 ก็จริงนะครับแต่ยางหน้าด้านขวาเนี่ยนะครับยางมันบวมนะครับผมคุณเห็นไหม นะยางมันบวมเพราะว่าน่าจะไปเบียดมีรอยเบียดเนี่ยเบียดขอบฟุตบาทนะครับผมในส่วนของล้อนะครับก็เลยทำให้เกิดอาการยางบวมนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้นะผมไม่ได้ขายยางที่มันเป็นยางบวมแบบนี้อันตรายนะครับขับไปเกิดยางระเบิดนี่อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงต้องบอกให้ฟังนะครับทำไมต้องบอกเพราะว่าเราคือเพื่อนกันเราคือพี่น้องกันนะครับผมเราจะขายสินค้านะครับเราก็ต้องบอกทุกรายละเอียดอยู่แล้วนะครับผมอ่ะถัดขึ้นมาด้านบนนะครับกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัตินะผมเมื่อเราปลดล็อกนะทันทีที่เราปลดล็อกกระจกมองข้างกางออกทันที กางออกแบบนี้เลยนะผมก็กางแบบ smooth smooth ดูเท่มากแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกมองข้างนะครับผมเป็นแบบ LED สว่างสดใสนะครับผมมือจับมีระบบ keyless แน่นอนเมื่อกี้ทำให้ดูแล้วนะผมเอามือสวมก็คือการปลดล็อกเวลาเราจะล็อกเราแค่เดินถอยห่างออกมารถก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะผมอันนี้คือระบบของ Mazda 3 นะครับผมจะไม่มีปุ่มกดจะไม่มีปุ่มแตะนะครับเพียงแค่คุณเดินออกมารถก็จะล็อกเลยนะครับผมนี่อย่างเงี้ยเดินมารถล็อกทันทีเห็นปะอันนี้คือระบบของเขานะครับผมเพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานนะครับและสีด้านข้างนะค่อนข้างเรียบร้อยนะครับผมด้านหน้ามีแค่รอยสะเก็ดหินนะด้านข้างนะครับมีแค่รอยขนแมวนะครับรอยขนแมวรอยบางๆนะครับผมไม่มีรอยเบียดรอยชนรอยบุบเลยนะครับสภาพสวยมากๆนะถัดมาด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายนี่จะเป็นลักษณะแบบ5ประตูนะครับผมแต่ในรุ่นนี้เขาเรียกว่า Fastback ก็จะเป็น ท้ายแบบ5ประตูที่ดูโฉบเฉี่ยวดูสวยมากหลายๆท่านอาจจะไม่ชอบหลายท่านอาจจะชอบแบบซีดานมากกว่านะผมแต่ส่วนตัวผมมองว่า Fastback นี่ก็ดูสปอร์ตดูซิ่งดีเหมือนกันนะครับผมมีที่ปัดน้ำฝนมีไล่ฝ้านะครับมีไฟเบรกดวงที่3แบบ LED ด้านบนนะครับผมอันนี้เป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่มีติดมาให้อยู่แล้วในแบบ5ประตูเนาะไฟท้ายและเป็นไฟท้าย LED นะผมเมื่อเราเหยียบเบรกกระทันหันไฟฉุกเฉินติดกระพริบให้เองอัตโนมัติด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยพื้นฐานณสมัยใหม่ที่ต้องใส่มาให้นะครับผมมีกล้องนะครับด้านท้ายมีกล้องรอบคันแน่นอนต้องมีกล้องด้านท้าย เนาะภาพคมชัดมากนะครับต้องบอกเลยนะภาพคมชัดมากกล้องรอบคันของ Mazda มี Park Sensor มีปลายท่อสแตนเลสคู่ก็เน้นความสปอร์ตนะฮะทีนี้ฝาท้ายของเขาเนี่ยเป็นฝาท้ายธรรมดาไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเป็นฝาท้ายที่เป็นโช้คอัพค้ำแบบธรรมดานะครับผมไม่ได้มีโช้คอัพกระบอกไฟฟ้าอะไรนะเป็นแบบธรรมดาตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาที่ค่าใช้จ่ายจะถูกนะครับแต่ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าคุณต้องไปติดตั้งเองนะมีที่รับติดตั้งนะครับแต่ว่าคุณต้องติดตั้งเองในเดิมๆของเขาเขาไม่ได้ติดตั้งมาให้นะครับผมพื้นที่การวางของก็วางของได้เยอะนะครับตามสไตล์รถ5ประตูเนี่ยแน่นอนว่าเบาะพับได้ 60-40 เพิ่มพื้นที่การวางของได้นะครับแต่ถ้าคุณไม่ได้วางคุณนั่งเป็นตำแหน่งที่นั่งด้านหลังก็จะมีให้ประมาณหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่ใหญ่โตมากนะครับแต่ก็วางในเรื่องของกระเป๋าเดินทางไซส์กลางๆได้นะครับผมถ้าคุณต้องการของที่มีขนาดใหญ่ก็ต้องพับเบาะเพิ่มเสียพื้นที่ในการนั่งโดยสารไปนะนี่ก็ต้องแลกเปลี่ยนกันไปนะครับอุปกรณ์ที่ติดมาก็จะมีที่บังสายตานะครับผมไม่ได้หายไปไหนนะยังมีอยู่นะครับผมด้านล่างก็จะมีเรื่องของชุดยางอะไหล่นะครับตรงนี้ผมชอบนะฮะได้เป็นชุดยางอะไหล่นะผมแต่ว่าเป็นยางฉุกเฉินใช้ชั่วคราวนะครับไม่ได้ใช้ถาวรไม่ได้เป็นแบบ full size นะครับเป็นยางฉุกเฉินใช้ชั่วคราวเท่านั้น โดนจำกัดความเร็วแล้วก็จำกัดน้ำหนักนะครับผมอันนี้ก็เป็นยางชั่วคราวนะฮะ emergency นะครับอุปกรณ์ถอดล้อมีมาให้ครบหมดนะครับไม่มีชิ้นไหนหายไปนะครับผมและคันนี้ได้เครื่องเสียง Bose นับด้านหลังก็จะมีอุปกรณ์ของระบบเครื่องเสียงนะครับของ Bose ติดตั้งไว้นะฮะเวลาเราถอดยางอะไหล่ก็ต้องขันน็อตตรงนี้เพื่อเอาอุปกรณ์ตรงนี้ยกขึ้นแล้วก็เอายางอะไหล่ออกมานะครับผมอาจจะเพิ่มความลำบากเล็กน้อยแต่เรื่องของคุณภาพเสียงดีขึ้นแน่นอนนะครับผมนะปิดก็ปิดแบบธรรมดานะครับไม่มีระบบไฟฟ้าแต่อย่างใดเนาะสีสวยนะครับสีสวยเลยรอยเบียดรอยชนรอยบุบนะครับแทบไม่มีมีแค่สะเก็ดหินเนี่ย นะ เล็กๆนะครับไม่ได้แบบเยอะแยะหรือว่าเป็นอะไรหนักๆนะครับผมเนี่ยมีแค่สะเก็ดหินแค่นั้นเองเดี๋ยวจัดการให้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับตามไปครับ เรามาต่อที่ด้านในนะครับของ Mazda 3 Skyactiv G 2.0 SP Fastback นะครับผมคันนี้เป็นโมเดล 2019 นะครับผมด้านในก็จะมีการตกแต่งใหม่นะครับออกแบบให้มันดูทันสมัยขึ้นพรีเมียมมากขึ้นนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ตัวเบาะกันก่อนนะครับผมในส่วนของตัวเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำสปอร์ตนะครับการดีไซน์นะครับผมก็จะเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างสปอร์ตนั่งแล้วรัดกับลำตัวได้ค่อนข้างดีเลยนะผมไม่รัดจนเกินไปจะทำให้อึดอัดแล้วก็ไม่ได้แบบสบายเกินไปจนทำให้เวลาเราขับขี่แล้วไม่ทะมัดทะแมงนะครับผมเป็นการดีไซน์ที่ดีมากๆตามสรีรศาสตร์เลยนะครับผมเป็นวัสดุด้วยหุ้มด้วยหนังนะครับผมก็จะมีการเจาะรูนะเป็นหนังแท้นะครับผมดีไซน์สวยมากนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะผมสำหรับคนขับนะมีที่ดันหลังให้ นะครับส่วนคนนั่งข้างปรับมือนะครับอันนี้ต้องบอกเป็นข้อมูลนะฮะคนขับปรับไฟฟ้าปรับได้ละเอียดมากมีที่ดันหลังให้ด้วยแต่คนขับปรับมือนะครับผมหัวหมอนสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับไม่ได้ fix เอาไว้นะฮะแต่ดีไซน์เขาทำให้แบบมันสปอร์ตเนาะก็ดูเท่ดีนะครับผมนะทีนี้พวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง3ก้านดีไซน์สวยมากนะครับเป็นพวงมาลัยแบบใหม่ที่ Mazda ออกแบบได้สวยมากอันนี้ยอมรับเลยนะครับผมหุ้มด้วยหนังจับสัมผัสนี่ถนัดมือมากๆนะผมขนาดกำลังดีมีปุ่มควบคุมเครื่องเล่นนะครับรับสายโทรศัพท์ทางฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับผมเป็น Cruise Control แบบแปรผันแล้วก็ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนต่างๆเนี่ยอยู่ทางด้านขวานะครับผมอันนี้คือระบบควบคุมความเร็วทั้งหมดกะระยะรถคันด้านหน้านู่นนี่นั่นอยู่ฝั่งขวาทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ดีไซน์สวยนะครับผมนี่อย่างที่บอกมันเป็น3ก้านสปอร์ตนะเหมือนรถยุโรปเหมือนรถยุโรปเลยจริงๆนะบางแบรนด์เลยคุ้นๆเลยนะฮะขอไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับผมฝั่งขวาคนขับนะครับยังไม่หมดยังมีในส่วนของฟังก์ชันนี่นะฮะฝั่งขวานี่ก็จะมีในส่วนของระบบ iStop นะครับผมเป็นการช่วยประหยัดน้ำมันเวลาเราติดไฟแดงนะผมเวลาเราขับไปเจอไฟแดงเราเหยียบเบรกรถหยุดนิ่งปุ๊บเครื่องยนต์ตัดการทำงานนะผมแต่ระบบแอร์เครื่องปรับอากาศยังใช้งานได้อยู่นะแค่เครื่องยนต์ตัดการทำงานเฉยๆนะผมระบบ iStop ถ้าไม่ชอบกดปิดได้นะครับระบบควบคุมเสถียรภาพนะครับก็มีให้ใช้ก็สามารถกดปิดได้เช่นกัน Park Sensor นะครับผมกดปิดได้เหมือนกันนะครับนี่มีระบบกล้อง 360 องศานะครับผมแล้วก็ระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะครับถ้าไม่ต้องการใช้งานก็กดปิดได้ทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวกล้องเนี่ยเวลาเรากดมันจะเป็นการเรียกดูชุดกล้องนะไม่ใช่เป็นการปิดระบบนะครับผมด้านล่างนะมี memory จดจำตำแหน่งเบาะคนขับนะผมมีให้2ตำแหน่งนะครับแล้วก็ประตูนะครับผมในส่วนของประตูนี่ก็จะมีเครื่องเสียง Bose นะผมก็จะมีสัญลักษณ์เป็น Bose แบบนี้นะผมวัสดุที่เขาใช้นี่เป็นสแตนเลสนะครับดูสวยงามดูพรีเมียมมากๆนะครับผมต้องบอกเลยว่ารถรุ่นท็อปของ Mazda นี่ให้ฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยเป็นเครื่องเสียง Bose นะฮะนี่แล้วก็มีสวิตช์กระจกนะผมที่ฐานสวิตช์นี่ก็จะเป็นสีดำเงานะครับเป็นสีดำ glossy สวยงามดูพรีเมียมหรูหรามากแล้วก็แผงประตูนี่บุนุ่มมานะเป็นแผงประตูที่บุนุ่มตัดเย็บเดินตะเข็บมาได้อย่างสวยงามประณีตมากๆงานประกอบแน่นหนาแล้วก็ที่พักแขนไม่มีเหลืองไม่มีขาดไม่มียับย่นนะครับเห็นไหมสภาพสวยมากนะครับผมสำหรับคันนี้นะอ่ะทีนี้เรามาดูเครื่องเล่นตรงกลางกันดีกว่านะครับผมในส่วนของเครื่องเล่นตรงกลางนี่อย่างที่บอกกล้อง360องศาของเขาเนี่ยชัดมากนะผมนี่ดับไปแล้วนะเดี๋ยวเรียกให้ใหม่นะครับนี่คือกล้องรอบคันนะภาพคมชัดมากๆแล้วก็มีในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เขาใส่ให้มาอย่างที่บอกมีระบบช่วยเบรกในมุมอับสายตานะผมเขาจะแจ้งเตือนก่อนแจ้งเตือนมุมอับก่อนถ้าเรายังไม่เบรกเขาจะเบรกให้เองนะครับผมมีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะตรงนี้ถือว่าดีมากๆแล้วก็มีแจ้งเตือนมุมอับสายตาด้านข้างให้ด้วยไม่ใช่มีแค่ด้านหลังมีด้านข้างให้ด้วยนะครับตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะเป็นระบบ Entertainment นะผมที่ไม่สามารถสัมผัสหน้าจอได้นะครับผมต้องบอกก่อนนี่สามารถเปลี่ยนมุม มุมภาพได้นะครับ นี่คือในรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยมันกดสัมผัสได้ที่หน้าจอแต่ในรุ่นใหม่ โดนตัดฟังก์ชัน touch screen ออกนะครับผมก็จะเป็นเครื่องเล่นที่หน้าจอคมชัดสวยงามนะครับผมมีการเชื่อมต่อบลูทูธ USB นะครับฟัง FM AM อะไรได้ Apple CarPlay เชื่อมต่อได้หมดนะนี่แล้วก็มีระบบ Heads Up Display นะครับผมแสงไฟสะท้อนกระจกนะขับกลางคืนจะดูสวยงามมากๆนะครับระบบเครื่องเสียง Sound System นะฮะนี่ Sound Setting ก็ตั้งค่าได้นะครับผมนี่ก็จะมีในส่วนของ เครื่องเสียง Bose ที่มันอัจฉริยะเวลาเราขับเสียงภายนอกดังด้านในมันก็จะปรับเสียงให้ตามด้วยนะถือว่าดีมากๆนะครับนี่การเชื่อมต่อ Connect ต่างๆนะครับผมตั้งค่าตัวรถนะฮะก็อยู่ในเมนูนี้ทั้งหมดนะครับผมเป็นเครื่องเล่นที่ค่อนข้างละเอียดนะครับผม ถือว่าดีมากๆนะครับลงมาก็เป็นเครื่องปรับอากาศนะครับเป็นเครื่องปรับอากาศแบบ Dual Zone นะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะเป็นระบบออโต้นะแล้วก็มีไฟ hazard นะมีไล่ฝ้าหน้าหลังนะครับผมปุ่มสตาร์ทการดีไซน์ก็ดูรถยุโรปเลยนะดูเหมือนรถยุโรปเลยนะครับลงมาก็มีช่อง USB ซ่อนอยู่ตรงนี้1ช่องด้านล่างก็จะไม่มีอะไรแล้วเป็นที่วางของใส่ของนะครับที่วางแก้วน้ำนะทีนี้เรามาดูตรงกลางนะตรงคอนโซลกลางนะครับก็คือคันเกียร์นะครับผมเกียร์เขายังใช้เกียร์อัตโนมัติ6 speed อยู่นะ ก็ดูแล้วมันก็เหมือนกับรุ่นเดิมเลยแหละครับไม่ได้ต่างอะไรมากเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะผมมี sport mode นะครับนี่ sport mode คุณสามารถที่จะเลือก sport mode แล้วก็ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากเป็นเกียร์ที่มี manual mode นะครับแล้วก็มี paddle shift ที่พวงมาลัยด้วยสามารถ shift เกียร์ change เกียร์ได้ที่คอพวงมาลัยเลยนะผมไม่ใช่มีแค่ตรงคันเกียร์นะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับมีมาให้นะครับผมเป็นออปชันพื้นฐานที่รถสมัยใหม่ต้องมีแล้วนะครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะผมแล้วก็ controller นะฮะ controller ก็คือควบคุมเครื่องเล่นนั่นแหละเพิ่มเสียงลดเสียงเลือกเมนูต่างๆจากตรงนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าหน้าจอเขาสัมผัสไม่ได้นะครับผมแล้วก็ที่พักแขนนะฮะเป็นหนังเป็นนวมบุนุ่มหุ้มด้วยหนังตัดเย็บมานะครับผมวางแขนนี่คือนุ่มสบายนะครับนุ่มสบายมากๆนะผมแล้วก็มีกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีแจ้งเตือนการคาด belt ไฟส่องสว่างเป็น LED นะครับผมมีที่ใส่แว่นตานะเป็นออปชันที่พื้นฐานที่ควรจะมีนะครับผมแต่บางรุ่นก็ไม่มีให้นะนี่ก็ถือว่าดีมากนะผมแล้ววัสดุการตกแต่งคอนโซลหน้าก็เป็นนวมบุนุ่มทั้งหมดสวยงามแน่นหนานะผม confirm เลยคันนี้บอกเลยว่าขับดีมากๆนะครับนี่คือในส่วนด้านหน้านะครับผมเรามาดูพื้นที่การนั่งโดยสารด้านหลังนะครับผมนี่ด้านหลังนี่นะครับเดี๋ยวจะนั่งให้ดูนะฮะเป็นแบบ fastback นะผมเวลาเราเข้ารถเนี่ยคุณต้องระวังศีรษะดีๆนะครับผมเพราะว่าหลังคาเขา slope ลงมาด้านหลังนะเวลาเรานั่งเวลาเราเข้ามาห้องโดยสารเนี่ยเราต้องก้มหัวนิดหนึ่งนะผมไม่งั้นหัวโขกนะครับด้านท้ายนะผมการนั่งโดยสารนี่พื้นที่มีให้แบบเหลือเฟือเลยนะผมการดีไซน์เบาะนะครับองศาลาดชันต่างๆก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่เนื้อฟองน้ำจะออกแน่นๆหน่อยนะเนื้อฟองน้ำเนี่ยไม่ได้แบบนั่งแล้วนุ่มสบายนะครับจะออกแน่น firm นะครับผมในส่วนของเนื้อฟองน้ำฐานรองนั่งขนาดก็ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับกำลังดีเลยนะพนักพิงองศาที่ได้ก็ถือว่า
ถ้าถามผมว่ามันค่อนข้างชันไปนิดนึงนะผมแต่ก็ไม่ได้เมื่อยนั่งแล้วก็ไม่ได้เมื่อยอะไรนะผมเวลาเรานั่งเดินทางโดยสารเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เราแบบปวดเมื่อยแต่อาจจะต้องแวะพักกันบ้างนะครับผมหัวหมอนปรับได้นะครับปรับสูงต่ำได้ทั้ง3หัวเลยนะครับหัวหมอนซ้ายขวาแล้วก็หัวหมอนเสริมตรงนี้ สามารถปรับสูงต่ำได้ มีที่พักแขนนะครับพร้อมที่วางแก้วน้ำนะตรงนี้ก็ถือว่าโอเคมากนะผมตำแหน่งที่วางแขนก็กำลังดีนะครับไม่ได้ต่ำจนเกินไปนะเพราะตรงแผงประตูแล้วก็ตรงคอนโซลกลางตรงนี้มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับผมไม่ได้เอียงซ้ายเอียงขวานะครับมันอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน balance มันเลยดีนะครับผมถือว่าโอเคมากแล้วมีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับผมไม่ใช่มีแค่ด้านหน้าเป็น dual zone นะมีช่องแอร์ด้านหลังเพื่อกระจายแรงลมนะผมไม่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิหรือปรับพัดลมได้นะครับผมเป็นแค่ช่องแอร์เฉยๆเนาะก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับภายในนะสภาพสวยนะตัวเบาะนี่คือใหม่กริบเลยนะครับไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันต่อแล้วก็เครื่องยนต์นะครับตามเลยครับ เรามาต่อที่เครื่องยนต์นะครับขุมพลังของ Mazda 3 2.0 Skyactiv G นะครับรุ่นท็อปสุดคันนี้นะครับผมคือต้องอธิบายก่อนนะครับว่าเจ้าโมเดลนี้เนี่ยปี 2019 หน้าตาดีไซน์ภายในเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมแต่ขุมพลังของเขาก็ยังเป็นขุมพลังตัวเดิมนะแต่มีการปรับจูนนะครับผมไม่ใช่เครื่องยนต์เดิมซะทีเดียว ไม่ได้เอาเทคโนโลยีเก่าเมื่อปี 2016 มาใช้ทั้งหมดนะครับคือเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวเดิมแต่ว่ามีการปรับจูนใหม่นะผมมีการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับทำให้เจ้า Mazda 3 คันนี้เนี่ยมีอัตราการบริโภคน้ำมันที่ดีขึ้นนะครับผมเครื่องยนต์เร่งได้ดีขึ้นนะครับผมพละกำลังรวมของเครื่องยนต์อยู่ที่ 165 แรงม้านะครับผสานกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด Skyactiv Drive นะครับผมการขับขี่ก็ถามว่าสนุกไหมสนุกนะตามสไตล์ Mazda เลยนะครับช่วงล่างแน่นหนึบนะผมถ้าท่านใดที่ชื่นชอบช่วงล่างที่มีความแน่น firm นะครับ Mazda นี่ตอบโจทย์มากแต่อาจจะไม่ได้นุ่มนวลเท่ากับตัว Honda Civic นะครับผมหรือว่า Toyota Corolla Altis นะฮะอันนั้นคือจะเน้นเป็นแบบนุ่มนวลมากขึ้นนะครับผมแต่ Mazda 3 นี่เน้น firm จริงๆนะครับช่วงล่างเขาจะออกแน่นๆหน่อยนะก็ลองมาขับดูนะผมแต่ confirm ว่าคุณชอบแน่นอนนะครับผม ทีนี้เรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยจะไม่อธิบายเยอะเพราะว่าในเว็บต่างๆ ก็มีลงรายละเอียดไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับผมถัดขึ้นมาที่โครงสร้างกันเลยดีกว่าเพราะว่าเป็นรถมือสองนะคันนี้เนี่ยโครงสร้างต้องอธิบายก่อนนะครับเป็นรถยนต์ที่สวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถังนะครับตัวถังเดิมทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายนะผมเดี๋ยวจะพาไปชมกันทีละจุดนะครับด้านหน้าของเขาเนี่ยเดิมนะครับหลุม กระบอกโช้คนะครับนะกระโหลกโช้คเนี่ยแก้มด้านข้างสภาพสวยเดิมนะครับผมฝากระโปรงด้านหน้านะฮะเดิมหมดนะครับคันนี้สติกเกอร์มอกที่ฝากระโปรงยังแปะอยู่ไม่ได้ลอกไปไหนของเดิมนะครับผมตาปั๊ม Mazda นะครับก็ยังคมชัดอยู่นะฮะไม่มีการพ่นสีทับสภาพสวยนะครับคันนี้นะสภาพสวยเลยนะผมแต่ว่า อาจจะต้องมีการเก็บสีภายนอกให้นะไม่ได้ขายรถที่มันมีริ้วรอยแบบนี้นะครับผมอาจจะต้องเอาไปเก็บสีนะผมแต่ณตอนนี้เนี่ยสีของเขาคือสีเดิมนะครับแต่ว่าอาจจะต้องไปเก็บสีให้ทางลูกค้านะผมถ้าคุณลูกค้าเห็นตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ชอบเพราะว่าเรื่องสะเก็ดหินอย่างที่อธิบายไปเมื่อต้นคลิปเนาะ มันก็จะดูไม่ค่อยสวยงามนะครับเดี๋ยวต้องเก็บให้นะครับแต่ว่าเราจะไม่ถอดนะเราจะไม่ถอดในเรื่องของแก้มในเรื่องของคานด้านหน้าแน่นอนนะผม confirm ได้เลยนะว่าคันนี้สภาพโครงสร้างสวยแน่นอนนะอ่ะมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างนะผมก็ได้ ถอดไปหมดแล้วนะในส่วนของยางกันเสียงกันกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับคุณก็จะเห็นในส่วนของเม็ดอาร์คขอบประตูนะครับสติกเกอร์ด้านข้างรถนะฮะแผ่นเพจนะครับคุณก็จะเห็นได้ชัดเลยนะผมอันนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะเนี่ยนะครับ แจ้งอะไรนะเขาเรียกว่าแนะนำการเติมลมยางนะครับแล้วก็แผ่นเพจนะครับก็ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะกระดูกงูเดิมนะครับเม็ดอาร์คหน้าหลังตรงกันนะ ตรงกันนะครับสภาพสวยๆเลยประตูเดิม <coughs> นะประตูเดิมนะฮะนี่ซีลเดิมนะครับไม่มีการทำใหม่นะประตูเดิมไม่มีการถอดแกะนะสภาพสวยนะครับผมนะมาดูประตูบานท้ายนะครับประตูบานท้ายนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับผมขอบประตูเดิมนะครับเดิมสวยไม่มีการทำสีไม่มีการเก็บงานนะเนี่ยขอบประตูต้องเป็นแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คจับดูหน้าหลังตรงกันนะครับตรงกันในทุกๆจุดนะครับสภาพเดิมสวยเลยแล้วก็มีลูกค้าถามมาว่าให้เสริมตรงนี้หน่อยนะครับผมในเรื่องของรางเบาะนะนี่เดี๋ยวตากล้องไปถ่ายนะคันนี้ไม่เคยมีการลุยน้ำจมน้ำนะครับรางเบาะไม่มีสนิมนะครับรางเบาะไม่มีสนิมเลยนะครับผมคราบสนิมไม่มีนะฮะสวยๆบอกเลยคันนี้สวยๆนะครับนิ่งๆสภาพดีมากๆนะครับหลุมอะไหล่เราได้พาดูไปแล้วจะถ่ายดูทีนึงนะครับหลุมอะไหล่นี่ผมจะดึงให้ดูนะครับหลุมอะไหล่เดิมนะครับผมตัวซีลเก็บงานนะครับปาดเดิมๆสวยๆไม่มีการ ทำใหม่หรือว่าพ่นสีนะครับสภาพก็จะเป็นแบบนี้เป็นสีรองพื้นนะครับผมเป็นสีรองพื้นเลยไม่มีการผสมสีสีเฉดสีดำสีแดงสีเหลืองนู่นนี่นั่นมาให้กวนใจนะครับของเดิมสวยนะครับผมนะนี่ก็เช่นเดียวกันนะขอบประตูนะขอบประตูเดิมๆนะครับเดิมสวยหมดนะทั้ง4บานผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพดีมากสภาพดีมากไม่ผิดหวังแน่นอนนะลองมาดูนะครับลองมาดูคันจริงพาเพื่อนมาดูก็ได้นะครับผมรับประกันเลยได้ของดีแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Mazda 3 Skyactiv G 2.0 SP Fastback คันนี้นะผมคือต้องบอกก่อนว่ารถเนี่ยอายุ 3 ปีนะผมเลขไมล์อาจจะเกินเกณฑ์ไปนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าคันนี้วิ่งมา 100,000 กับหลักพันโลแล้วแต่ภาพรวมของคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะโครงสร้างเดิม 100% เลขไมล์แท้ภายในใหม่เอี่ยมคือ เป็นรถที่น่าใช้มากๆนะผมเครื่องยนต์นี่คือนิ่งกริบนะฮะภายในนี่ใหม่เอี่ยมมากเลยนะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจลองมาแวะดูคันจริงลองมาทดลองขับดูก่อนนะครับผมถ้าไม่เป็นไปอย่างที่ผมว่าไว้ก็ไม่ต้องจองกันนะผมและจะจ่ายค่าเสียเวลาให้ด้วยเดี๋ยวเลี้ยงข้าวมื้อหนึ่งแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาเดินทางเนาะก็สำหรับวันนี้นะผมก็ฝากไว้1คันนะครับมาด้าคันนี้ราคา 749,000 บาทนะครับรถปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะฮะสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0901011019 นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ 54นิวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com